คลิปที่แล้วนะครับเรามาเจอ Monster Jam คันนี้ครับ เป็น Monster Jam ที่สามารถเปลี่ยนสีได้ นี่ เจ๋งไปเลยใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะซื้อไปรีวิว 2 แพ็คนะครับ ทั้งหมด 4 คัน ดูว่ามันจะเปลี่ยนสีได้ยังไงบ้างครับ ฉะนั้นฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะครับ มาแล้วครับ Monster Jam ที่สามารถเปลี่ยนสีได้นะครับ ผมซื้อมา 2 ชุด ชุดแรกเป็น Grave Digger 2 คัน แต่เป็นคนละลายนะครับ ส่วนอีกชุดหนึ่งเนี่ยจะเป็น El Toro Rojo กับ Higher Education ทั้ง 2 ชุดนี้เป็นรถของ Monster Jam นะครับ ย้ำกันอีกทีนึงว่า Monster Jam เนี่ยไม่ได้ทำโดย Hot Wheels แล้ว ปัจจุบันเนี่ยทำโดย Spin Master ซึ่ง Spin Master ก็เป็นบริษัทของเล่นบริษัทใหญ่บริษัทหนึ่งนะครับ เมื่อก่อนนี้เนี่ย Monster Jam ทำโดยบริษัท Hot Wheels นะครับ แต่ว่าหลังจากปี 2018 เนี่ย สัญญากับบริษัท Hot Wheels หมดลงนะครับทำให้ Monster Jam ย้ายไปอยู่กับ Spin Master แล้วจากนั้นเป็นต้นมาก็ทำมากับ Spin Master เรื่อยๆ ส่วน Hot Wheels นะครับก็จะทำซีรีส์ Monster Truck ออกมาแทน รถเป็นรถสไตล์เดียวกันนะครับ เป็นรถล้อใหญ่ๆสำหรับขับแข่งกันหรือขับบดรถคันอื่นๆ ก็จะมีงานแข่งรถนะครับ Monster Jam ก็มีงานของ Monster Jam ส่วน Hot Wheels ก็จัดงาน Monster Truck ของตัวเองขึ้นมา มีการแข่งรถจริงๆ มีรถแบบนี้จริงๆนะครับ ขนาด1ต่อ1เลย ขับแข่งกันขับบี้กัน เป็นที่สนุกสนานมากเลยครับ เด็กๆที่นี่ชอบมาก อันนี้ El Toro Rojo นะครับ ส่วนอีกคันหนึ่งเป็น Higher Education สีเหลืองเหมือนกันเลยครับ เดี๋ยวลองลงน้ำเย็นดูนะครับว่ามันจะเปลี่ยนสีเป็นยังไง มาดูอีกชุดหนึ่งที่ผมได้มานะครับ เป็น Grave Digger เหมือนกัน 2 คัน เป็นรถคันเดียวกันแต่ Painting เป็นคนละแบบนะครับ คันที่เราคุ้นเคยกว่าเนี่ยน่าจะเป็นคันที่เป็นสีเขียว นี่นะครับ ลายคล้ายๆกับเป็นสีสุสาน แต่คันขวาเนี่ย Grave Digger เนี่ยน่าจะเป็นคัน original ก็ยังไม่มีลายเข้ามานะครับ ก็จะเป็นลักษณะของ original เป็นสีเทากับเงินเรียบๆนะครับ แต่ว่าอีกคันนึงเนี่ยก็จะเป็นสไตล์ที่เขาเริ่มมีการ paint ลายให้มันฉูดฉาดขึ้นมา รถ Grave Digger ก็คือเป็นผู้ขุดสุสานนะครับ ก็เลยจะมีลายสุสานอยู่บนรถ ก็เจ๋งทั้งคู่เลยนะครับ ทั้งสองคันนี้ อ่ะถึงเวลาแล้วครับที่เราจะมาลองดูว่ารถมันเปลี่ยนสีไปยังไง คราวนี้เล่าให้ฟังนิดนึงก่อนนะครับ ถ้าใครคุ้นเคยกับรถเปลี่ยนสีได้ของ Hot Wheels เนี่ย รถเปลี่ยนสีได้ของ Hot Wheels เนี่ย มันจะเป็นพลาสติก แต่ว่าคันนี้มันจะเป็นโลหะครับ แล้วจะเห็นว่าสีมันเปลี่ยนเนี่ยมันไม่ฉูดฉาดเหมือน Hot Wheels นะครับ Hot Wheels เป็นรถพลาสติกก็จริง แล้วพอจุ่มปุ๊บสีเปลี่ยนเลยเห็นชัดเจน แต่อันเนี้ย จุ่มฮะสีเปลี่ยนก็จริงครับ แต่ว่าเปลี่ยนแบบน้อยๆนะครับ แล้วก็เปลี่ยนแบบช้าๆ นี่นะครับ Grave Digger เปลี่ยนให้ดูไปแล้ว นี่คันนึงนะครับ Grave Digger ที่ผมบอกเป็นลายไฟ ที่เหมือนกับสุสานนะครับ ลองเปลี่ยนสีดูครับ ปึ๊บ เนี่ยมันเปลี่ยนแล้วมันไม่ฉูดฉาดมันรู้สึกแบบเอ้ยเปลี่ยนแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันเปลี่ยนน้อยๆนะครับ เปลี่ยนน้อยๆแบบจากอ่อนเป็นเข้มขึ้นนิดเดียวเท่านั้นเอง นี่ สำหรับใครที่รอดูแบบรถเปลี่ยนสีได้อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยนี่เปลี่ยนแล้วหรอผมก็ยังรู้สึกเลยตอนจุ่มอ่ะเฮ้ยนี่เปลี่ยนแล้วหรอ อ่ะแต่ว่าถ้าเป็น Higher Education เนี่ยเขามีกิมมิคหน่อยเดี๋ยวจุ่มให้ดูนะครับ นี่จุ่มน้ำเย็นเสร็จปุ๊บเห็นไหมฮะ เหมือนรถมันเปื้อนขึ้นมาไอ้อย่างเงี้ยมันโอเคว่าแบบเฮ้ยเราเปลี่ยนสีนะเราจุ่มนะแล้วรถมันแบบจากสะอาดเนี่ยกลายเป็นรถเปื้อน ก็ดูเจ๋งดีแต่ไอ้ Grave Digger เมื่อกี้2คันนะฮะไม่ค่อยรู้สึกเลยว่ามันเปลี่ยนสีนะครับเปลี่ยนนิดเดียวจริงๆ เอามาดูครับ El Toro Loco นะครับรถวัวกระทิงของเรา เอามาลุ้นกันครับว่ามันจะเปลี่ยนยังไงนะครับจุ่มครับเย็นแล้วครับ โอ้ ก็คล้ายกับ Higher Education นะครับมันก็จะเป็นรอยเปื้อนขึ้นมาบนรถ นี่ถ้ามันอยู่ในน้ำเย็นแต่ถ้าเราเปลี่ยนไปเป็นน้ำอุ่นเหมือนก่อนหน้านี้รอยพวกนี้ก็จะหายไปครับ เดี๋ยวเราจะย้ายกลับไปดูในน้ำอุ่นนะฮะอาจจะยังเห็นไม่ชัดกัน ถ้าถามว่ามันเหมือนอะไรนะครับผมว่ามันจะคล้ายๆกับของ Majorette นะฮะก็คือรถที่เป็นโลหะแล้วพอจุ่มในน้ำเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนสีได้แต่อาจจะเปลี่ยนสีแบบ เปลี่ยนสีได้ไม่จัดจ้านเหมือน Hot Wheels Hot Wheels จะจัดจ้านกว่านะครับ นี่นะฮะย้ายมาในน้ำอุ่นสีมันก็จะเปลี่ยนกลับเป็นสีเดิม โหแทบจะไม่เห็นความแตกต่างนะครับ เราเปรียบเทียบกันนะฮะอันนี้ของ Hot Wheels นะครับเป็นคลิปที่แล้วที่ผมทำเป็นชุด Color Review นะฮะเห็นเลยว่าเนี่ยจากสีเหลืองเปลี่ยนเป็นส้มไปเลยถ้าจากน้ำอุ่นเป็นน้ำเย็นนะฮะ อันนี้จากขาวนะฮะจุ่มดูครับ โอ้เนี่ยเปลี่ยนเห็นชัด ยังไงก็เห็นแต่อันเมื่อกี้เนี่ย จุ่มแล้ว เปลี่ยนแล้วหรือยังก็ต้องถามตัวเองว่าเปลี่ยนแล้วหรือยังอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่ Color Review นะครับ ผมก็ชอบ Hot Wheels มากกว่าพูดกันตรงๆนะครับไม่ได้ทำงาน Hot Wheels นะฮะไม่ได้ทำงานอยู่ที่บริษัท Mattel นะครับ แบบจะดูว่าเอ๊ะเชียร์จังเลย Hot Wheels แต่ว่า ถ้าความประทับใจแล้ว Hot Wheels ก็ดีกว่าจริงๆในการเปลี่ยนสีของรถนะครับแต่ถ้าพูดถึงตัวรถล้วนๆแล้วเนี่ย Monster Jam ก็ทำได้สวยนะฮะแล้วมันก็เป็นรถของจริงด้วย อันนี้ราคา 2 คันขาย 10 เหรียญนะครับประมาณ 300 บาท ตกคันละ 150 บาทก็อยู่ในระดับที่โอเค อ่ะถ้าใครชอบก็ไปหาซื้อกันได้นะครับ สไตล์นี้รถเปลี่ยนสีได้จาก Monster Jam แล้วก็ถ้าชอบวิดีโอนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย แล้วก็กด Subscribe ช่อง Zunggag ด้วยนะครับ ใน Facebook เรามีเพจชื่อว่า Hot Wheels Hunters นะครับ ไปกดไลค์กดติดตามกันได้ครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ จะพาไปดูอะไรอีกติดตามกันครับ สวัสดีครับ